สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับนะเรามาพบกันกับสิ่งดีๆนำมาเล่าสู่กันฟังนี่ผลอินทผลัมสายพันธุ์เด็ดครับ SK วัน ภาพของปีที่แล้วลูกใหญ่เห็นไหมสีเหลืองนวลหวานกรอบอร่อยมากๆเลยท่านผู้ชมที่เคารพครับเอาภาพมาให้ดูเป็นประจักษ์พยานให้เห็นว่าสายพันธุ์นี้เป็นสายพันธุ์เด็ดท่านผู้ชมนะครับ SK วัน นะลูกดกลูกใหญ่แต่ว่าเราจะต้องมีการแต่งลูกท่านผู้ชมภาพบันทึกเมื่อวันที่แปดมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะจ๊ะ <laughs> นะครับท่านผู้ชมนะเอาเป็นว่ามีหลายท่านโทรศัพท์มาปรึกษาหารือนะเพื่อที่จะให้เบาๆเอาเบาก็เบาท่านผู้ชมครับ นะไม่ขายเป็นกิโลแล้วท่านบอกว่าไม่มีตังค์ไม่เอาขอซื้อเป็นลูกก็แล้วกันเอาเพื่อที่จะเอาเมล็ดไปเพาะต่อเอาเอาได้ท่านผู้ชมนะครับขายเป็นลูกไปได้ทานผลสดด้วยอร่อยอร่อยหวานกรอบอร่อยเอาเมล็ดไปเพาะต่อไปขยายพันธุ์ต่อได้เลยนะผู้ชมนะนะครับลูกละสามสิบบาทท่านผู้ชมนะฮะซื้อกี่ลูกก็ได้สิบลูกแถมให้หนึ่งลูกยี่สิบลูกแถมสองลูกเอาง่ายดีเนาะท่านผู้ชมเนาะเออแล้วก็มีค่าส่งด้วยนะท่านผู้ชมผมส่งเคอรี่ให้ท่านถึงไวท่านได้ทานผลสดอร่อยอร่อยหวานกรอบนะของ SK วัน ไปแล้วเนี่ยเอาเมล็ดไปเพาะนี่นี่นี่ลูกสวยท่านผู้ชมเล็กหน่อยเพราะว่าไม่ได้แต่งลูกท่านผู้ชมครับนะเอาข่าวดี นะข่าวดีท่านผู้ชม
ท่านผู้ชม แต่ถ้าว่าเนี่ย <laughs> โอ้โห
เดี๋ยวต้องถกข้างบนขึ้นต้องถกข้างบนขึ้น ค่อยๆถก
เออ นี่มากับโซเชียลมากับโซเชียล มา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 กับเสียงของคุณแขกคำมากา <laughs> เสียงที่แขกคำมากา <laughs> ต้องฟังต้องฟังพี่โทนี่ใช่ไหม <laughs> อ้าวท่านผู้ชม คัดเลือกคัดสรรไป คือเนื่องจากว่า ไม่ได้ไม่ได้ทำการตกแต่งเลยนะท่านผู้ชมนะก็เลยลูกประมาณนี้ท่านผู้ชมอ้าว จัดการจัดสรรไปตัดแต่งไป ส่งให้ท่านที่ได้ สั่งจองกันไว้นะท่านผู้ชมนะนี่คือ SK วัน อ่า SK วัน ท่านผู้ชมครับสีเหลืองเปีนี้สีเหลืองดีจังฮะ <laughs> ปีหน้าต้องแต่งลูกนะ เออปีหน้าต้องแต่งลูกท่านผู้ชมนะฮะ ของดีๆนะท่านผู้ชมนะ เมล็ดเขาเนี่ยท่านผู้ชม เมล็ดเขาเนี่ยท่านผู้ชมต้องเอาไปเพาะ ต้องเอาไปเพาะต้องเอาไปขยายนะครับท่าน เนี่ยฮะเพราะว่าไว้เยอะลูกก็เลยเล็ก สายพันธุ์เขาเนี่ยเป็นสายพันธุ์ลูกใหญ่ท่านผู้ชม นะฮะ สายพันธุ์ลูกใหญ่เนี่ยเอา ปีนี้ให้ได้จำนวนเม็ดเอ่อจำนวนลูกเยอะ <laughs> เพื่อเพื่อให้ท่านได้เอาไปขยาย <laughs> บางท่านบอกว่าโอ้ยเสียเอ้ย เออเนี่ยอร่อยจริงนะนี่เด็ดเลย อ่าเอาจัดไป
ก็ยังใหญ่กว่าบาฮีถึงเล็ก
โอ้ใหญ่กว่า ใหญ่กว่าบะฮีเยอะนี่เช็ดเช็ด <laughs> นะครับท่าน อ่า นี่ ตัดแต่งไปแต่งไปเดี๋ยวจัดส่งให้ท่านส่งเขาสั่งเข้ามานะ อย่าช้านะ นะเหลืออีกประมาณ หกเจ็ดจันนะสั่งเข้ามาสั่งเข้ามา เมล็ดเอาไปเพาะนี่ฮะดูเนื้อเขา โอ้โห หวาน เนี่ย อือหือ ได้รสชาติขนาดนี้ท่านผู้ชม อืม ตัดไป อือหือ น่ะ โอ้โห อร่อยหวานกรอบฟูท่านผู้ชมครับ เนี่ยอร่อยหวานกรอบฟู นะครับ สายพันธุ์ดีท่านผู้ชมบาฮีสู้ไม่ได้ท่านผู้ชมครับ ท่านที่บอกว่าบาฮีสุดยอดละหือมาเจอกันหน่อยนะท่านผู้ชมนะ นี่ฮะ เอาท่านผู้ชมครับ คงต้องรีบรีบเร่งไปละ ท่านเดินทางมา ไกลนะนัดแนะผมไว้ผมก็นึกว่าท่านจะมารอบบ่ายนะเดี๋ยว นัดแนะกันไปนะท่านผู้ชมนี่ ของอร่อยของอร่อย ของอร่อย นี่ครับท่านผู้ชมครับ อือหือ เขาหวานเข้มข้นอย่างนี้นะท่านผู้ชมนะ นี่คือสายพันธุ์ เอส เค วัน นะท่านผู้ชมนะนะครับ เอส เค วัน นี่ ไป เอาละ โอ้โหพอสมควรพอสมควร <laughs> ยังมีอยู่ท่านผู้ชมครับยังพอมีอยู่นะ ยังพอมีอยู่ให้ท่านได้ นะครับแต่อย่าช้า อย่าชะล่าใจเป็นอันขาด ถ้าช้าถ้าชะล่าใจ หากคุณมาช้าคนอื่นเขาคว้าไปครองหมด จบเลยอ่านี่เอาไปมั่งนี่ อ้าว ท่านผู้ชมครับ นะครับ สนใจจับจองเป็นเจ้าของกันด่วนนะท่านผู้ชมนี่ ไป ยังพอมียังพอมี นะครับท่าน นี่ นะครับ นี่ดูนะท่านผู้ชมนะ นะครับ เอส เค วัน นะท่านผู้ชมครับโอ้โห สีสันสีสันแม่ปีนี้สีช่างสวยจริงๆนะผู้ชมนะ นะครับสีสวยสีสวยท่านผู้ชม นะครับหวานหวานกรอบอร่อย หวานหวานกรอบอร่อยลูกใหญ่ใช้ได้นะ
นี่ครับท่านผู้ชมครับนะสวยนะสีเหลืองนวลๆเนี่ยเขาต้องลูกใหญ่แบบนี้นะครับบำรุงดีๆแต่งลูกให้ดีๆจะได้ลูกใหญ่แบบนี้เพราะว่าสายพันธุ์เด็ดสายพันธุ์ดีรสชาติละเหนือชั้นเลยท่านผู้ชมครับแม้แต่ลูกเขียวๆอยู่ก็หวานหวานเข้มข้นนะท่านผู้ชมไม่ผิดหวังแหละนะรุ่นขยายสายพันธุ์ท่านผู้ชมครับรุ่นขยายสายพันธุ์อันนี้คือภาพของปีที่แล้วนะลูกก็ใหญ่เห็นไหมให้ได้เห็นท่านจะได้ชื่นใจ นะ <laughs> ท่านผู้ชมนะเออแต่ปีนี้ลูกย่อมนิดนึง นะครับท่านลูกเล็กกว่าปีที่แล้วนิดนึงเพราะว่าไม่ได้แต่งลูกปล่อยให้ดกเกินนะเส้นหนึ่งสามสิบลูกเนี่ยสามสิบกว่าลูกเนี่ยนะผู้ชมนะแต่ว่ารสชาติเหนือชั้นนี่นี่นี่ของปีนี้นะผู้ชมครับนะลูกสวยๆแบบนี้บาเฮียสู้ไม่ได้นะผู้ชมครับผมเรียนท่านเลยใครที่ได้ทานได้ชิมแล้วโอ้โหล็อกฮือเลยโอ้โหรสชาตินะหวานกรอบฟูอร่อยมากๆท่านผู้ชมครับเมล็ดเอาไปเพาะขยายสายพันธุ์นะขายเป็นลูกพอนะผู้ชมนะซื้อสิบลูกก็ได้ยี่สิบลูกก็ได้สามสิบลูกก็ได้ท่านผู้ชมนะครับเบาๆไม่หนักกระเป๋าไม่เป็นภาระท่านมากท่านจะก็จะได้เมล็ดเอาไปเพาะเอาไปปลูกเอาไปขยายสายพันธุ์ ได้ของดีแน่นอนท่านผู้ชมครับนะฮะนะครับก็เป็นการหาทางออกให้ท่านเนาะต่างคนต่างหาทางออกให้การโอ้เป็นกิโลท่านบอกว่าไม่ไหวไม่ไหวซื้อเป็นลูกก็แล้วกันเอ้าลูกละสามสิบบาทท่านผู้ชมซื้อสิบลูกแถมหนึ่งลูกซื้อยี่สิบลูกแถมสองลูกอะไรประมาณนี้ไปนะครับแล้วก็มีค่าจัดส่งด้วยนะผมส่งเคอรี่ให้ถึงไวๆท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมหลังจากได้ลูกเป็นที่เรียบร้อย ตัดไปแบ่งไปนะท่านผู้ชม มีคำสั่งมาจากท่านดนัยนะท่านดนัยธนโชตินะครับนะแห่งไร่ธนโชติที่ตำบลลุ่มซุ่มอำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรีท่านผู้ชมนะสั่งมาไปส่งท่านผู้ชมขับรถไปนี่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  <laughs> นี่ถนนสายไทรโยคสังขละบุรีเส้นนี้ท่านผู้ชมนะครับโอ้ยบรรยากาศดีมากที่นี่ฮะสถานที่ก็คือที่ไร่ธนโชติท่านผู้ชมนะครับ นะนี่คือบรรยากาศของไร่ธนโชติท่านผู้ชม ตรงนั้นอ่ะเป็นไร่นฤบดินทร์ <laughs> เออเป็นร้านอาหารขึ้นชื่อผักหวานอีกแห่งหนึ่งนะผู้ชมนี่ถ่ายภาพป้ายให้ดูนะภาพอาจจะไม่ smooth เท่าไหร่ใช้โทรศัพท์ถ่ายนะผู้ชมนี่ท่านดนัยนะผู้ชมท่านดนัยธนโชตินี่โอ้โหเกษียณอายุราชการมาเกษียณอายุงานมาเนี่ยมาอยู่ไร่ทำไร่โอ้ยชาร์จแบตบรรยากาศดีมากนะครับท่านผู้ชมฮะ สิ่งแวดล้อมนะสวยงามมากทีเดียวเข้าไปนี่เย็นชุ่มฉ่ำทีเดียวแหละท่านผู้ชมท่านสั่งต้นอินทผลัม SK วัน นะครับเข้าไปเพื่อที่จะไปประจำการ <laughs> อยู่ในไร่ธนโชติของท่านบอกว่าต้องการสายพันธุ์นี้แต่ว่าผมต้องนำเอาผลผลิตนะไปให้ท่านชิมก่อนนะได้ชิมก่อนถึงจะรู้ว่าถ้าไม่ดีอย่าไปปลูกให้เสียมืออย่าไปปลูกให้เสียเหนื่อยท่านผู้ชมครับ
อันนี้เอาอะไรมาให้เนี่ยวันนี้
ท่านผู้ชมครับ
ครับนี่ครับ
ขอกราบสวัสดี
สวัสดีครับ
นะ ท่านดนัยเราเว้นระยะห่างกัน
อ่าเว้นระยะห่าง
<laughs> ผมอยู่ในผมอยู่ในพื้นที่สีแดงด้วยนะ <laughs> ผมจังหวัดสุพรรณบุรีผมก็สีแดง
ใช่เนี่ยแดงจัดเลยตรงเนี้ย อ่า
คราวนี้ก่อนที่จะเอาต้นพันธุ์ เอส เค วัน
อ่า
อยากจะให้พิสูจน์กันก่อน
อ๋อ
ถ้ารสชาติไม่ดีเอากลับ
อ๋อเอากลับ
ล้างก่อนล้างก่อน
ล้างก่อน
ขออนุญาตล้างเราจะต้องปลอดเชื้อร้อยเปอร์เซ็นต์นะผู้ชม นี่มาส่งที่ไร่ธนโชติท่านผู้ชม โอ้แล้วนี่สั่งมาเยอะเลยนะเนี่ยสายพันธุ์เด็ดๆทั้งนั้น นี่ฮะ โอ้โหแล้วหลายๆสายพันธุ์นะ คราวนี้ขออนุญาตให้ท่านล้างทำความสะอาด นะครับโอ้ยท่านผู้ชมครับ คือเนี่ยฮะที่นี่นะ มะขามหวานกว่าเพชรบูรณ์นะผู้ชม <laughs>
เพชรบูรณ์ก็ไปซื้อที่นี่
เพชรเพชรบูรณ์ต้องมาซื้อที่นี่ไปบอกว่าหวานจังอร่อยจังเออท่านผู้ชม
ดินมันดีมากดินมันดีมาก
นี่นี่นี่ พื้นที่ดีมากนะเนี่ย
มันแรงแต่แล้วก็
ทางขึ้นทางขึ้นนี่ ให้ท่านได้ พิสูจน์รสชาติกันก่อนอันนี้รสลูกเล็กเพราะว่าปีนี้เนี่ยไม่ได้แต่งลูกเลย
โอ้ลูกไม่เล็กไม่สำคัญสำคัญที่ว่ามันอร่อยก็โอเคแล้ว
เล็ก ลองดูสิได้เรื่องไหม
โอ้โหกรอบ
โอ้โหขอบ
ไม่มีฝาดเลยขนาด
ยังไม่แก่จัดนะนะ
กินอินทผลัมมาไม่
ผมรีบตัด
ไม่เคยกินหวานอย่างนี้เลยกินแบบกัดอันแรกก็ฝาดก็นู่น ข้างทางนู่นเลย
<laughs>
โอ้โหนี่ของเขาดีจริงๆนะเนี่ย
เอส เค วัน นะผู้ชม
กรอบหวาน
เออ
อืม
ฮะคุ้มค่าเสียตังค์นะ ฮะ
หวานหวานแบบคนแก่อายุอย่างผมเนี่ย
อือฮะ
กำลังดีเพราะมันไม่หวานโดดปึ๋งขึ้นไปแบบจี๊ดจ๊าดแบบผู้หญิงที่เขากินกัน
อื ม เออ
มันหวานเนี่ยน่าจะสักสามสิบกว่าบิตถึงเกือบสี่สิบบิตมั้งเนี่ย
นี่ นี่นี่นี่
มันหวานหวานมากเลยหวานแบบแบบน้ำตาลอ้อยเลยมัน มันชื่นใจอ่ะพอเราเหนื่อยๆมาที่เราตัดหญ้าเราทำงานอย่างเงี้ยนะ
อือฮะ
เราเรากินเนี่ยมันชื่นใจมากไอ้ที่ปลูกเนี่ยเพราะว่า ปลูกเนี่ยไม่กี่พันหรอกสายพันธุ์ซื้อจากอาจารย์วิเชียรมาเนี่ย
ครับผม
ก็เอามาเนี่ยพวกเนี้ยเห็นบอกว่าไอ้เนี่ยมันแก่
เออฮะ
เขียว
เออ
มันก็ยังหวานนั่นแหละไอ้ที่ว่า
<laughs> นี่นี่มีลูกเขียวด้วยนะหน้าท่าน
อ่า
นี่ลูกเขียวด้วยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมต้องพิสูจน์แน่ๆแต่แต่เนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตเนี่ย
นี่ลูกเขียวน่ะนะลูกเขียวอ่ะ เออ
ต้องกลับเดี๋ยวผมจะกลับอาทิตย์หน้ากลับกรุงเทพไปหาแฟน
เออฮะ เออฮะ
ผมจะเอาไปฝากแฟน
เออฮะ
เพราะผมรักแฟนผมลูกผมหลานผมเนี่ยเดี๋ยวจะเอาไปฝากแฟนผมว่า
เออ นั่นแหละนะ
ไอ้พันธุ์เนี่ยที่อาจารย์ให้มาจากอาจารย์วิเชียรให้มาจากสุพรรณเนี่ย
เออฮะ
ที่เราค้นคว้าค้นคว้าที่แอบดูกล้องวงจร ว่าเอ๊ะพ่อทำอะไรอยู่ดูแต่ไอ้ไอ้หนังเนี่ยบอกว่านี่แหละดูของอาจารย์นี่แหละ อาจารย์นี่ก็เขาเพราะ
<laughs>
ของเราเนี่ย ไม่ใช่ว่า จะไม่ไม่ดีสู้เมืองนอกไม่ได้
เออ
ไอ้เพาะเม็ดเนี่ยถ้ามันได้อย่างนี้แล้วมันถ้ามันออกที่อาจารย์ให้มาอย่างเงี้ย
เออฮะ
ถึงแม้ว่ามันมีต้นเดียวก็คุ้มแล้ว
คือแล้วที่สำคัญแต่งลูกด้วยนะ
อ่าแต่งลูกเพราะว่าผมมีเวลา
มันจะได้ใหญ่
ผมมีเวลาเยอะผมก็จะปิดปิด
ท่านท่านดูสิดู <laughs> กี่ลูก
โอ้โหเนี่ยมันอะไรกันเนี่ยมัน มันแน่นไปหมดเลยเนี่ย
<laughs> มันแน่นไปหมด
ถ้าเป็นผมผมจะเด็ดห่างก็ประมาณนิ้วหนึ่งนิ้วหนึ่งนิ้วหนึ่ง
ใช
ลูกมันก็จะใหญ่ขึ้น
่ จะใหญ่ขึ้น
แล้วก็จะกรอบขึ้นมีเวลาเพราะว่าผมปลูกไม่เยอะ
เออฮะ
ประมาณสี่สิบต้นเนี่ย
เอาคุณภาพเอาคุณภาพ
เอาคุณภาพอย่างเดียวเอาหลายหลายอย่างหลายยี่ห้อ
เออ
อย่างนี้ก็ถือว่าโอเคโอ้โหนี่เขาเก็บเขาปลูกกันได้ยังไงเขาใส่ปุ๋ยอะไรของระเบิดระเบ้อของอาจารย์ไคโตซานแล้วแบบนี้ไม่รู้เนี่ย
<laughs> สายคือสายพันธุ์นี้มันเป็นสายพันธุ์ที่ติดง่าย
อืม
ติดแล้วลูกมันไม่ร่วงสายพันธุ์เนี้ย
โอ้โหนี่มันมันหวานจริงนี่หวานยังติดฟันอยู่เลยโอ้โหขนาดผมไม่ค่อยชอบหวานหวานเนี่ยผมจะติดใจเนี่ยสงสัยจะหมดก่อนถึงเมียซะแล้วมั้งเนี่ย
สายพันธุ์เนี้ย ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ต้องเหลือต้องเหลือ
งั้นต้องเหลือแน่ๆต้องเหลือแน่เดี๋ยวต้องเข้าตู้เย็นไว้ไม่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 นั่นแน่ๆดีดีมากครับอย่าเอากลับไปเลยครับขอขอร้อง
ต้องเหลือต้องเหลือ เออ ต้องเหลือตั้งใจเอามาให้ชิม
จะเป็นตัวผู้ตัวเมียอะไรที่ได้มาเนี่ยที่อาจารย์วิเชียรคัดมาเนี่ย
เออ
รับได้หมด ตัวผู้ก็ดี
อ่าฮะ
เอาไอ้หวานนี่เราไปผสมกับไอ้ที่มันไม่ค่อยหวานดิพันธุ์ที่มันอาจจะต้นไหนถ้ามันติดลูกเมื่อไหร่แล้วมันไม่หวานจะเอาไอ้พันธุ์พวกนี้ไปหวาน
เออ
แล้วยิ่งถ้าได้อาจารย์ส่งมาคนแรกแล้วเนี่ย
แต่ผมว่า ผมว่าเอาลูกสาวมาให้ท่านทั้งหมดเลยนะเนี่ย
อืม
เพราะว่าผมดูทรงต้นแล้วเนี่ย
โอ้โหถ้าถ้าถ้าลูกสาวมาด้วยเนี่ยผมจะตามไปจีบอาจารย์เอาเอาไอ้นั่นมาเลยไอ้ไอ้ตัวไอ้ตัวตัวตัวผู้อ่ะ
เอามาดูลูกสาวท่านสิคราวนี้เอาละ
อ่า ลูกสาว
นี่จัดมาให้จัดมาให้
โอ้โหนี่เปิดโอ้โหสวยสวยจังเลย
เป็นไง
โอ้โหตะโพก
<laughs> สะโพกสะโพกแม่เอ๋ย
โอ้โหตะโพกไม่เอ๋ยทำไมมันใหญ่จังเลยอย่างเงี้ยฮะ โอ้โหนี่ถ้าถ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยู่กับอยู่กับพ่อนะลูกพักเดียวเท่านั้นละอ้วนปากเลยเดี๋ยว
<laughs> เอ อ ปากเลยแล้วเนี่ยคอยดูเถอะ
เดี๋ยวปากเลยเนี่ยไอ
นี่แหละ
อ่าเนี่ยปากเลย
โดยเฉพาะโอ้ดินดีอากาศดีแบบนี้
ไอ้ไอ้ลาน้ำค้างเนี่ยจะไม่ได้กำกายกินละ
โอ้ยไม่ได้แอมหรอก
ไม่ได้แอมละเดี๋ยวใครดูละ
ไม่ได้แอมหรอกมาอยู่ที่นี่
พอจะค่อยค่อยค่อยๆขูดทีละเม็ดทีละเม็ดออกจนหมดอ่า
เออ เออ
แล้วเดี๋ยวจะงาม
อันนี้จัดให้เขาแข็งแรงเลยนี่
สวยสวยมากที่อาจารย์อาจารย์วิเชียรเลือกมาให้เนี่ยแต่สวยสวยมาก
นี่ ครับผม อยากให้มีลูกสาวมาอยู่ตรงนี้
อ่ามีลูกสาวลูก
อ่าท่านผู้ชมนะ
จะเป็นลูกสาวหรือลูกชายก็ได้ไม่เป็นไร
อ่า เอาละเดี๋ยวผมจะช่วยยกแล้ว
อ่าเอาละ
<laughs> นะครับ เอาท่านผู้ชมนะขออนุญาตจบคลิป
อ่า
นะขออนุญาตจบคลิปแล้วก็ท่านอยากจะมีโอกาสมาเยี่ยมมาหาโอกาสหน้านะครับไร่ธนโชติ อยู่ที่ตำบล
ร่มสม
ลุ่มสุ่ม อำเภอไซโยก จังหวัดกาญจนบุรีนะครับอยู่ที่กิโลเมตรที่เก้าสิบเก้าเนาะ
เก้าสิบเก้า
เก้าสิบเก้ากว่า ถนนไซโยกทางที่จะไปไซโยกเนี่ยท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับ ผลสดก็ใกล้จะหมดนะท่านผู้ชมนะส่วนเมล็ดก็จะมีบริการท่านนั่นก็คือ SK วัน ผลสีเหลืองนวลนะสีเหลืองนวลโอ้โหลูกใหญ่ๆนะ นะครับจริงๆเขาลูกใหญ่สายพันธุ์ลูกใหญ่หวานสนิทเลยหวานกรอบชื่นใจมากนะครับคนได้ทานแล้วติดอกติดใจกันโอ้โหนะท่านผู้ชมนะ เออเอาท่านที่บอกเอาประหยัดงบประมาณหน่อยซื้อเมล็ดไปเพาะก่อนก็ได้ท่านผู้ชมนะครับเอาไปเพาะก่อนประหยัดประหยัดนะฮะเมล็ดปีนี้เนี่ยขายราคากันเมล็ดละสามสิบบาทพอท่านผู้ชมนะช่วงโควิดเนี่ยช่วยกันไปตั้งต้นไปตั้งหลักที่ต่างจังหวัดที่บ้านเรานะครับสามสิบบาทพอสิบเมล็ดแถมให้หนึ่งเมล็ดนะท่านผู้ชมนะเอาไปเพาะไปปลูกอาจจะ เสียปีไปหน่อยปีนึงไม่เป็นไรเพราะว่าต้นเนี่ย ที่ผมเพาะมาเนี่ยเขาได้สิบเอ็ดเดือนแล้วจะปีนึงแล้วท่านผู้ชม นะฮะท่านก็เอาอย่างนั้นนะครับเอาเลือกเมล็ดไปก็แล้วกันนะเอาเมล็ดไปเพาะนะราคาถูกๆนะครับสามสิบบาทนะ นะสิบเมล็ดก็ได้แล้วนะครับเอาไปนะจัดส่งให้ท่านไปมีค่าจัดส่งไปหก ห้าสิบบาทผมคิดห้าสิบบาทแต่ว่าจริงๆผมจ่ายห้า หกสิบบาท ผมจ่ายค่าขนส่งหกสิบบาทท่านที่หลายๆท่านคงได้เห็นน่ะ บางคนโทรศัพท์กลับมาบอกต้องจ่ายเพิ่มไหมไม่ต้องเพิ่มฮะผมจ่ายให้ท่านไปแล้ว <laughs> นะท่านนะอ้าวนี่คือในส่วนของเมล็ดนะครับแล้วก็ผลสดของ SK วัน นะผู้ชม ทุกคนที่ได้ทานติดอกติดใจกันนะฮะนะครับตอนนี้เชื่อแล้วว่าเชียนพูดจริง และในส่วนของต้นนี่สิบเอ็ดเดือนจะเข้าหนึ่งปีแล้วท่านผู้ชมสวยๆแบบนี้อ้าวเดี๋ยวให้ชมกันเอาละครับท่านผู้ชมอ่านี่แหละครับเห็นไหม ดูโคนต้นดูทรงต้นสิเออนะครับสิบเอ็ดเดือนใกล้จะสิบสองเดือนคือหนึ่งปีแล้วนะท่านผู้ชมนะ นะครับนี่ เอส เค วัน นะครับนะครับ สีเหลืองนวลท่านผู้ชมเนี่ยต้นสวยมากท่านผู้ชมฮะเอาไปนี่ไปลงปลูกได้เลยนะครับท่าน นะ เนี่ยโคนแบบนี้ตัวเมียนะครับเห็นไหมลักษณะผมจะเลือกโคนต้นแบบนี้ให้ท่านเนี่ยเนี่ยแบบเนี้ยนะครับ ซึ่งก็นี่สลับสับเปลี่ยนกันไปนะ เนี่ยนี่นี่แบบเนี้ยเนี่ยโคนแบบเนี้ยตัวเมียแน่ละท่านผู้ชมนะเลือกให้ไป ต้นสวยๆต้นสวยๆดูใบแตกใบจริงงามแท้เขียวปี นะครับท่านผู้ชม นะส่วนต้นนี้ล่ะ ท่านผู้ชม ต้นนี้ล่ะไม่ได้เอาไปหรอกตัวผู้เนี่ยลักษณะทรงต้นแบบนี้ดูเลยดูเลย นะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวเดี๋ยวจับเดี๋ยวผมไปชี้ให้ดูเดี๋ยวจะเอาใบออกให้ใบบางใบบาง นะครับ ใบไม้บางอยู่ให้เห็นทรงต้น นี่ นะครับท่านผู้ชมเอาเอาบอกไม้ไปนี่ ทรงต้นแบบเนี้ยสูงชะลูดขึ้นไปท่านผู้ชมเห็นไหมเนี่ย เนี่ย เนี่ยสูงชะลูดขึ้นไป เนี่ย แบบเนี้ยทรงแบบเนี้ย ไม่มีโอกาสได้ตัวเมียแหละครับตัวผู้แง่แง่นะท่านผู้ชมนะนะตัวผู้แง่แง่เลยลักษณะทรงแบบนั้น นะครับ แต่ทรงแบบนี้นี่ ทรงแบบนี้นี่ ต้องเลือกให้ต้องเลือกให้ท่าน ทรงแบบนี้ต้องเลือกให้ท่านเห็นไหมเห็นไหมท่านผู้ชม ดูโคนเขานะ นี่ดูลักษณะใบเขาออกมาเวลาเขาแตกใบออกมาดูท่านผู้ชมดูเถอะ เห็นไหมครับ เห็นไหม ผมเอาสูตรนี้ผมว่าผมไม่ไม่พลาดอะสูตรนี้ผมไม่พลาด เห็นไหมท่านผู้ชม โคนใหญ่ แล้วใบของเขาเวลาออกมาเนี่ยใบเล็กเนี่ยเนี่ยเนี่ยออกมาแผ่ออกมา แล้วโคนของเขาใหญ่ๆแบบนี้นะครับ นะแล้วก็ดูดูส่วนของใบของเขาก็ นะใบห่างนะผู้ชมฮะเนี่ย ใบห่างเนี่ยเนี่ยแบบนี้นะครับ แม่โอกาสดีโอกาสได้นะท่านผู้ชมฮะนะเอา มีเลือกให้มีเลือกให้นะครับมีจำนวนก็พอสมควรไม่เยอะไม่เยอะไม่มากไม่มายเพราะว่าเราเองก็ต้องเอาไว้ปลูกด้วย เราต้องเอาไว้ขยายของเราด้วยนะครับท่านผู้ชม เอาไว้ขยายสายพันธุ์ของเราด้วยในพื้นที่เราเนี่ยฮะ ท่านอยากจะได้ก็ว่ามาเลยนะครับจัดส่งโดยใช้ถังใหญ่นะท่านผู้ชมนะ นี่ตอนนี้เริ่มที่จะสูงล้นถังแล้วนะท่านผู้ชม <laughs> เนี่ย ต้นตอนนี้สูงเกือบจะล้นถังแล้วนะท่านผู้ชมเดี๋ยวต้องใช้ถังไซส์ที่มีความสูงมากกว่าเก่าแล้วล่ะท่านผู้ชมนะครับนะต่อไปนะอนาคตเนี่ยต้องใช้ ไซส์ขนาด ขนาดถังนะที่สูงกว่าเก่านะเพราะว่าตอนนี้สูงมากขึ้นเนี่ยสูงมากสูงมากขึ้นนะส่งต้นเขาสูงมากขึ้นนะครับ ก็มีจำนวนประมาณนี้นะท่านผู้ชมนะไม่มากไม่มากประมาณ ร้อยสองร้อยต้นท่านผู้ชมนะครับนะ ใครอยากจะได้นี่โอ้โห โถสวยจริงๆนะ ดูทรงต้นเขาสิท่านผู้ชม นะนี่นี่ทรงต้นแบบนี้ ตัวเมียชัดๆนะท่านผู้ชมครับนะฮะ เอส เค วัน นะท่านผู้ชม สีเหลืองนวลๆนะแต่ทานไปเนี่ยโอ้โหหวานกรอบอร่อยมากท่านผู้ชมครับ นะ ท่านดนัยเนี่ย ชิมเสร็จปุ๊บผมมาวันนั้นมาบุกมาผมลืมบันทึกภาพไว้บุกมาที่สวนเลยท่านดนัย <laughs> มาเสร็จมาเอาอีกสายพันธุ์หนึ่ง เอส เอ็น วัน ไปนะครับและกระซิบผมบอกว่าผลที่ให้ไปนะเกือบหมดแล้วเอาผมบอกเอาได้ แล้วคุณนายผู้หญิงทำยังไงเล่า <laughs> เออคุณนายผู้หญิงต้องปกดเหลือนิดหน่อยโอ้โหไม่ได้เชียวเพลินบอกว่าเพลินทานเพลินท่านผู้ชมนะ ความอร่อยมันเพลินแบบนี้ท่านผู้ชมครับนะฮะอ่ะสวยนะท่านผู้ชมนะต้นที่สวยแบบนี้จะเลือกให้ท่านไป นะครับ ของผมก็จะเหลือไว้สักประมาณร้อยต้นประมาณนี้นะท่านผู้ชมนะ ผมจะเหลือไว้ประมาณร้อยต้นในการปลูกขยายนะครับ นี่ฮะ ดูฮะสวยงามสวยงาม นี่ฮะ ได้ส่งต้นแบบนี้ไปละไม่ผิดหวังละจ๊ะนะจ๊ะ <laughs> นี่ครับท่านผู้ชมครับนะ ส่งต้นนะดูส่งต้นดูส่งต้น อวบๆสวยๆ ใบเขียวปีเลย ฤทธิ์เดชของไคโตซานผมแหละท่านผู้ชมนะเนี่ย ไคโตซาน นะครับ ไคโตซานที่ โรงงานเขาจัดการให้ผมผมก็ไม่รู้สูตร <laughs> หลายๆคนก็จะแปลกใจว่าเออไม่รู้สูตรแล้วไปสั่งเขายังไงไม่รู้ผมไม่มีความรู้อ่ะนะผมอยากได้แบบนี้บอกว่าให้มาสูตรอินทผลัมให้ผมงามให้โตไวนะนะครับอนาคตดีๆอ่ะ นะประธานเขาแข็งเขาแข็งแกร่งเขาเก่งเรื่องนี้ นะครับเขาก็จัดการให้ ทำอ่ะสวยงามเลยไหมเห็นเห็นทันตาเลยท่านผู้ชมเห็นไหมนะฮะ น่ะเมล็ดน่ะเห็นไหม ที่กองกองอยู่ที่พื้นน่ะน่ะผมซูมให้ไปดูซูมไกลหน่อยก็ได้ นะครับเห็นไหมฮะเมล็ดไคโตซานที่โคนต้นเนี่ยท่านผู้ชม นะครับแล้วผมก็ฉีด เร่งการเจริญเติบโตด้วยสารเร่งการตราไมคู่ช่วยด้วย เห็นไหมฮะน่ะ นี่เมล็ดไคโตซานอยู่เห็นชัดๆเลยนะ ไม่ได้โม้ไม่ได้หลอกนะครับไม่ได้หลอกลวงกันเอาของจริงมาเล่าสู่กันฟังเลยนะท่านผู้ชม นี่ฮะ เห็นไหม งามไหมเนี่ยให้หลังท่านไปอีกไม่เกินสองเดือนท่านคอยดูเถอะนะ ตอนนี้เดี๋ยวผมต้องหาวิธีการเอาลงพื้นที่นะปลูกลงพื้นที่แล้ว ส่วนท่านที่สั่งเนี่ยก็รีบสั่งนะครับหลังจากผมลงพื้นที่แล้วเนี่ยปิดการขายเลยครับนี่ นะพอผมลงปลูกในพื้นที่แล้วปิดการขายเราจะไม่มีการขุดท่านผู้ชมนะครับสายพันธุ์นี้จะไม่มีการขุดนะ จะไม่มีการขุดเป็นเด็ดขาดนะครับ เรียนท่านไว้แบบนั้นเพราะว่าเราก็อยากจะให้การขยายสายพันธุ์ในการเจริญเติบโตมีความมั่นคงยั่งยืนนะท่านผู้ชมนะครับของดีๆแบบนี้เอาไว้นะ ในส่วนที่แบ่งปันกันไปก็ว่ากันไปนะท่านก็ซื้อกันไปไปปลูกกันนะครับนี่ฮะสวยนะท่านผู้ชมนะ โคนต้นอวบๆใหญ่ๆสวยๆแบบนี้นี่แหละครับ เอส เค วัน นะท่านผู้ชม นะ เขียวปีเลยท่านผู้ชมครับเห็นไหมฮะ สายพันธุ์นี้เด็ดฮะท่านผู้ชม แต่มีข้อด้อยในเรื่องของสีอ่ะเอาว่าสีเหลืองกับสีแดงอ่ะสีแดงมันน่าทานกว่า <laughs> ใช่ เออสีเหลืองนี่ก็ใช้ได้ใช่หวานกรอบและเนื้อเขาเนียนมากนะท่านผู้ชมนะ
เชิญเที่ยวสุพรรณเมืองแห่งตำนานละมากมายของดี เชิญเที่ยวสุพรรณเมืองแห่งตำนานละมากมายของดีเส้นทางก็ไม่ไกลเอ้ยเส้นทางก็ไม่ไกลสะดวกสบายไปสุพรรณบุรี
ชวนน้องเที่ยวสุพรรณกันไหม ที่เที่ยวหลากหลายมากมายของดี ฟังเพลงคลื่นเครงเฮฮาฝีปากเก่งกล้าเที่ยวพาราสี ลำตัดเลงเรือกลองยาวอีแซวเกี่ยวข้าวเจรจาพาที ศิลปินยอดนิยมโด่งดัง ศิลปินยอดนิยมโด่งดังสุพรรณเมืองสร้างนักร้องนักดนตรี